พิกัดต่อมานะครับจากคุณแฮร์รี่ทอมสันเดย์นะครับบอกว่าพี่ครับเจอตัวอะไรไม่รู้สีขาววงเล็บสัตว์ในตำนานแฮชแท็กพิกัดรอบโลกนะครับเราก๊อปพิกัดมาใส่เลยจริงหรือเปล่าสัตว์ในตำนานน่ะไปดูกันไป วันท่านผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับแน่นอนเราจะไปเที่ยวรอบโลกโดยการใช้พิกัดของท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับที่ผมจะพูดไวไปไหนเนี่ยผมพูดไวจนผมจะหายใจไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมไปพูดไวไม่รู้ท่านผู้ชมจะรำคาญกันหรือเปล่านะครับโอเคผมจะพูดสโลว์ลงให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับคึกไงครับวันนี้คึกนะครับนี่เป็น EP ที่10111นะครับตองหนึ่งเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกก็รายการก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> พูดเหมือนจะมีอะไรพิเศษแต่ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยเอาละครับท่านผู้ชมครับอย่ามัวรอช้านะครับเรามาดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้จะคุณ Dragon Channel นะครับบอกว่ามันคือเกาะอะไรครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยนะครับมาใส่แล้วก็ไปดูกันไป บืบเราถูกว้ามาใน ภูเขาน้ำแข็งครับรู้ได้เลยว่าภูเขาน้ำแข็งว่าเป็นสีขาวนะครับเราซูมออกมาเป็นเกาะแห่งหนึ่งนะครับเป็นเกาะแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทร อินเดียนะครับตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียนะครับท่านผู้ชม ใกล้กับขั้วโลกใต้นะครับท่านผู้ชมดูสิ นี่นะครับนี่ถ้าเราซูมลงไปนะครับเราเห็นเกาะที่เป็นภูเขาน้ำแข็งนะครับไม่สามารถดูได้เลยว่าเป็นอะไรนะครับสามารถดูจากภาพได้เฮ้ยดูจากภาพได้ว่าท่านผู้ชมเป็นภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ครับมีอันนี้สิงโตทะเลหรือเปล่าหรือว่าแมวน้ำเนี่ยน่าจะเป็นแมวน้ำมั้งครับดูดิเป็นภูเขาน้ำแข็งแบบภูเขาน้ำแข็งน้ำแข็งเลยนะครับ นี่มีเพนกวินด้วยนะครับ นี่แล้วก็นี่โอ้โหภาพเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวแล้วทำไมรถถึงมาอยู่ที่นี่เป็นวิดีโอด้วยท่านผู้ชม ฮันแน่โฆษณารถว่ะโหยุคไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมีโฆษณารถด้วยโหลกไปโอ้ยุคโคตรเก่าอ่ะโอ้โหโอ้โหกระโดดข้ามโคกโอ้ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะมีโฆษณารถยุคเก่ามันต้องกระโดดข้ามโคกด้วยแบบทดสอบสมรรถนะเหรอกระโดดข้ามโคกเนี่ยกระโดดข้ามโคก ฟู <laughs> ตลกเลยครับโอ้แล้วอะไรครับเนี่ยมีโฆษณารถอยู่ในนี้ด้วยนะครับ <laughs> ภูเขาน้ำแข็งนะผู้ชม ในภาพนี้ตัวเป็นตัวเลย ต้องไปที่ที่หนาวเหน็บสุดๆแน่เลยนะครับ โอเคพิกัดนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้ครับเข้ามาในนี้เข้ามาดูแบบโฆษณารถก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผม โอเคไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมาจากคุณ แอนทริคครสนะครับบอกว่าจะพาไปดูของแปลกๆรูปทรงสามเหลี่ยมมีหลายอันใต้ท้องทะเลครับแฮชแท็กรอบ2ครับถ้าได้ลงนะครับในแสดงว่าเคยได้ลงแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมรอบนี้รอบที่2ได้ลงอีกแล้วนะครับ น่าจะน่าสนใจนะครับไปดูกันไปปึ๊บสามเหลี่ยมใต้ทะเลเหรอครับลงไปลงใต้น้ำได้แน่ๆเลยนะครับสามเหลี่ยมว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเป็นภาษาไทยด้วยบ้านป่า SCG Chemical นะครับความอุดมสมบูรณ์แห่งใหม่ใต้ท้องทะเลมีสามเหลี่ยมเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้คือเหมือนจะมีอธิบายสังด้านนะปลาหูช้างชอบเฉียวใต้ท้องทะเล หอยเม่น กับระเบิดแห่งผืนน้ำโอ้มีฉายาด้วย เอาปูจักจั่นสุขาภิบาลแห่งท้องทะเลไปถึงทำความสะอาดใช่ไหมอันนี้อะไรอะ ปลาสลิดแถบแอบอยู่ในบ้านนานๆจะออกมาให้เห็นเจ๋งว่ะปลาเก๋าปลาเศรษฐกิจสำคัญแห่งบ้านปลา ดวงดาวแห่งท้องทะเลนะครับมันคืออะไรเนี่ยมันคือปลาดาวแบบตัวใหญ่เหรอหรือว่าปลาหมึก เยอะว่ะ หอยแมงภู่เปล่งแสงมรกตสวยงามใต้พื้นน้ำอร่อยนะครับหอยแมงภู่เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ กลับปัญหาใครไม่รู้คิดว่าเป็นต้นไม้ที่ไหนได้กินแพลงก์ตอนนะจ๊ะเป็นปะการังนะครับอันนี้อะไรเนี่ย สลิดหินหางพริ้วตัวจิ๋วพรายผิวงามตาโอ้โหอ่านยากปลากระพงป่านปลาเศรษฐกิจชั้นดีมีราคาหมดยังนี่อะไร ปลาข้างเนื้อเหลืองรักใคร่กลมเกลียวไม่ทอดทิ้งเพื่อน อันนี้อ่านไปยัง ที่หนึ่งเรื่องการพังตัวต้องยกให้หมึกนี่คือปลาหมึกเหรอ อันเนี้ย การต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีปูหินเจ๋งว่ะท่านผู้ชมอันนี้เราเข้ามาดูได้นะครับก็เป็นความรู้นะครับเป็นน่าจะเป็นของ SCG มาทำไว้นะครับเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเพื่อให้ปลามาอาศัยอยู่แล้วก็มีอะไรให้ดูนะครับ ท้องทะเลไทยครับที่นี่คือที่ไหนนะเจ๋งดีนะครับที่นี่คือ อยู่ในจังหวัด ระยองหรือเปล่าตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะระยองครับตรงนี้พัทยาใช่ปะ เป็นถ้าใครอยากมานะครับให้ search คำว่า ร้านอาหารทะเลระยองอะไรเงี้ยเจ๊พึ่งซีฟู้ดเนี่ย search ไปเลยนะครับ เจ๊เป็ดขายอาหารทะเลสดๆนะครับแล้วก็ออกมาในทะเลนิดนึงนะครับก็จะเจออันนี้นะครับเราลงไปดูได้ปะวะ ลงดูชายหาดได้วะชายหาดได้จะเจ๋ง ดูชายหาดหน่อยสิ ตอนนี้คือชายหาดระยองนะครับว้าวสวยนะเนี่ยดูข้างบนมีที่นั่งเต็มเลยนะครับโอ้เต็มหาดเลย very good เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณ เกรดลาวนะครับบอกว่าพี่คะมาดูน้ำทะเลหน่อยค่ะมืดมืดลึกๆน่ากลัวจังดูหน่อยนะคะ แล้วก็ ให้ พิกัดมาครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วไปดูกันเลยมืดมืดมืดจริงด้วยวะมืดตื้อๆเลยอะเราซูมออกมาเป็น ทะเลมืดเลยนะครับท่านผู้ชมมันมืดจริงไว้ดูดิทะเลมันดำนะครับเราลงไปดูได้สักที่ไหมเนี่ยโอ้ยลงไปดูได้นิดนึงตรงนี้นะครับลงไปดูกันว่าทะเลเป็นยังไงมันดำจริงหรือเปล่านะครับ ขอดูทะเลหน่อยมันจะไม่ได้เหมือนทะเลนะครับมันเป็นแบบเหมือนทะเลสาบมากกว่าตรงนี้แต่ที่เรารู้คือความผิดพลาดของกล้องอย่างที่ครับดวงไฟดวงบะเอฟอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นหมู่บ้านหนึ่งอยู่ริมน้ำนะครับภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราลงไปดูตั้งแต่ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เป็นปากทางเข้าที่เป็นอ่าวเข้าจากทะเลนะครับมันเป็นอ่าวเข้ามานะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนกันครับน่าจะเป็นของชาวประมงอะไรแบบนี้นะครับที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ ประเทศรัสเซียนะครับตรงนี้คือประเทศรัสเซียนะครับเป็นต้นหนึ่งของรัสเซียเป็นอ่าวเข้ามานะครับมันก็เลยดูดำๆนิดนึงนะครับเราไม่สามารถคลิกอะไรได้เลยนะครับดูได้แค่นี้จริงๆอะพิกัดนี้นะครับแต่มันเป็นทะเลดำที่แบบจริงๆมันไม่ได้ทะเลดำหรอกไอ้ที่ข้างนอกมันสีเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพถ่ายทะเลจริงๆนะครับแต่ข้างในเนี่ยดันเป็นภาพถ่ายทะเลจริงๆมันเลยเป็นสีนี้นะครับผู้ชมมันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะโอเคท่านผู้ชมเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณแฮร์รี่ทอมสันเดย์นะครับบอกว่าพี่ครับเจอตัวอะไรไม่รู้สีขาววงเล็บสัตว์ในตำนานแฮชแท็กพิกัดรอบโลกนะครับเราก๊อปพิกัดมาใส่เลยจริงหรือเปล่าสัตว์ในตำนานนะไปดูกันไป วันท่านผู้ชม เอาแก้วนะครับเราเจอสัตว์ในตำนานนะครับอยู่ในห้วงน้ำที่น่าสนใจด้วยดูดิโอ้ตรงนี้โคตรงานศิลปะ สวยมากเลยนะเป็นธารน้ำอะไรแบบนี้ธรรมชาติที่สวยมากนะครับอยู่ในอ่าวหนึ่งนะครับตรงนี้เขียนว่าโกโลวินนะครับเป็นอ่าวหนึ่งในประเทศอะไรเนี่ยหาก่อนนะครับประเทศ อันนี้เป็นเขตแคนาดาปะ สหรัฐอเมริกา ท่านผู้ชมที่นี่อยู่ในเขตสหรัฐอเมริกาได้ไงอ่ะ ตรงนี้สหรัฐอเมริกาแล้วตรงนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาเหรอใช่ปะเนี่ยผมขอดูก่อนนะครับ เฮ้ยจริงดิสหรัฐอเมริกาจริงดิได้เหรอจริงปะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยลองคลิกดูก่อนครับไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ข้อมูลที่เนี่ย สหรัฐอเมริกานะครับที่นี่ก็คือสหรัฐอเมริกาเหรอคือ มีแคนาดากั้นอยู่ก็ถือเป็นสหรัฐอเมริกาได้เหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ยผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย ช่างมันเถอะครับท่านผู้ชมแต่เรามาโฟกัสที่อันนี้ดีกว่านี่อันนี้ เป็นเหมือนภาพสีขาวๆนะครับกำลังว่ายเข้าไปในฝั่งนะผู้ชมตรงนี้มีกลมๆด้วยนะครับน่าสนใจแล้วถ้าเกิดจะบอกว่ามันคือเมฆนะเมฆควรจะมีหลายอันนะครับแต่อันนี้เป็นอันโดดๆอันเดียวนะครับเอาละท่านผู้ชมผมลงไปนี้ก่อนซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆก็ได้นะครับอาจจะเป็นแค่เรือที่กำลังแล่นออกมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรือเนี่ยมันต้องสเกลลำใหญ่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมมันคืออะไรครับเนี่ยผมขอเข้าไปใน Google Earth Pro ดีกว่าลองไปย้อนเวลาดูนะครับเพื่อมันอาจจะเป็นแค่เกาะนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันใน Google Earth Pro นะครับเราจะมาลองย้อนเวลากันดูซิว่าถ้าเกิดเราย้อนเนี่ยที่ที่แห่งนั้นนะครับยังอยู่หรือเปล่าเราขอตามพุทธดำไปเข้าไปก่อนนี่นะครับท่านผู้ชมเป็นภาพนั้นนะครับเราจะลอง เอาหายไปแล้ววะท่านผู้ชมหายไปแล้ว ดูดิ เอาหายไปหมดเลย เอา อะไรครับเนี่ย ภาพถ่ายภาพนั้นหายไปแล้วอะไม่มีดูดิ หายไปหมดเลย อยู่ไหนเนี่ย เอาท่านผู้ชมเอาแล้วครับความน่าลึกลับสงสัยมาแล้วครับผมหาไม่เจอแล้ว อยู่ไหนอะ อยู่ไหน อ่ะท่านผู้ชมผมหาไม่เจอสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการย้อนเวลา เราไม่สามารถย้อนเวลาหาตัวหาได้เหรอ จริงปะเนี่ย เอ้า อ้าวกำเลยท่านผู้ชม จบแล้วนะครับเราไม่สามารถย้อนหาได้นะครับคือมันหายไปจริงเอาเป็นว่าแน่นอนแหละมันไม่ใช่เกาะแน่นอนนะครับเพราะว่าย้อนเวลามาแล้วมันไม่มีดังนั้นมันคือตัวอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ทำเป็นปกคลิปแล้วกันแล้วบอกว่าพบเจอสัตว์ในตำนานเหมือนที่คอมเมนต์อะไรแบบนี้นะครับนะสำหรับใครที่รู้ว่าตัวนี้คืออะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเดี๋ยวมีเพื่อนๆตามไปอ่านกันนะ โอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณบุญเดอะดักดีครับบอกว่าสนามกีฬาเวมเบียสหราชอาณาจักรนะครับโอ้ให้มาละเอียดเลยนะครับสนามบอลที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของยุโรปสนามบอลที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของยุโรปครับมีโครงเหล็กยาวข้ามสเตเดียมแฮชแท็กครั้งแรกแฮชแท็กอยากออกคลิปนี่ไงได้ออกแล้วนะครับก๊อปมาได้เลยนะครับก๊อปลิงก์มา ปึ๊บแล้วเอามาใส่นะครับไปดูกัน ที่นี่นะครับเราขอเปิดเป็นไอ้นี้ก่อน GPS อยู่ที่นี่นะครับสนามบอลนะครับเราลงไปดูได้ไหมโอ้โหลงตัวกลางสนามบอลได้เลยฮะลงไปดิ อ้าว ทำไมลงกลางสนามบอลแล้วได้อยู่นอกสนามบอลครับเนี่ยช่วยแท็กให้มันถูกด้วยนะครับ เราจะเข้าไปในสนามบอลได้ยังไงนะหาทางก่อน ปึ๊บนี่เข้ายัง เฮ้ยนี่ไงเราอยู่บนสแตนเชียร์กีฬา เฮ้ยนี่ไงเราอยู่บนสแตนเชียร์กีฬาไว้ท่านผู้ชมเดี๋ยวทำไมตัวนี้แปลกๆเนี่ยโอ้โหคนเชียร์เยอะมากนะครับ ดูสนามบอลมีฉีดน้ำด้วยนะครับมีนักฟุตบอลกำลังเตะอยู่นะครับน่าจะเป็นลิเวอร์พูลสู้กับ ผมไม่กล้าพูดอ่ะผมจำชื่อทีมไม่ได้ผมไม่ค่อยติดตามฟุตบอลนะครับเอาเป็นว่าใครรู้คอมเมนต์เลยนะครับตอนนี้พี่ครับลิเวอร์พูลสู้ ลิเวอร์พูลกำลังจะเตะกับอะไรพิมพ์มาได้เลยครับพิมพ์ได้เลยใครคอบอลนะครับผมรู้จักแต่ลิเวอร์พูลอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้จักโอ้โหสนามนี้แดงเทือกเลยนะครับดูดิแดงเทือกเลยนะครับนั่นเป็นสนามบอลนะครับท่านผู้ชมในอังกฤษนะครับ ลงได้เพียบเลยอ่ะ ใครที่มีความใฝ่ฝันอยากจะมาที่นี่จริงๆนะครับลองเข้ามาเที่ยวใน Google Map ก็ได้นะครับก็ให้บรรยากาศที่โอเคเหมือนกันได้แค่เราจะไม่ได้สัมผัสกลิ่นอายเฉยๆนะครับดูดิ แถวหน้านะครับ เป็นการดูฟุตบอลนะฮะเข้ามาแถวนี้ปุ๊บ อันนี้ก็เป็นวันที่ไม่มีนะครับเฮ้ยแมนยู ตัวนี้เป็นอันนี้แมนยูเหรออันนี้เหมือนจะตอนเริ่มเข้ามานะครับเขาไปถ่ายไว้โอ้โหสนามอย่างยิ่งใหญ่เลยอะ ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของยุโรปอะมันซึ่งมันสุดยอดมากว้าว ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ ดูแถวนี้ดิอยู่ในทางเข้าเหรอ นี่เป็นทางก่อนเข้าใช่ปะมีรูปปั้นนะครับเป็นแบบเตะฟุตบอลแล้วมีเด็กขึ้นไปด้วยครับอะไรครับเนี่ย นี่เขาก็น่ากำลังจะมาดูโอ้โหคนอย่างเยอะเยอะไป เยอะมากนะครับเหมือนคนก็แห่มาดูบอลกันโอ้โหคนเยอะมากครับ เยอะจริงๆนะครับ ซึ่งสนามฟุตบอลอันยิ่งใหญ่เลยบอกตรง ตอนนี้ก็เป็นด้านในนะครับน่าจะเป็นการเข้ามาอะไรแบบนี้เหมือนจะเป็นสูตรอาหารด้วยนะครับเต็มไปหมดเลย โอ้ยขายดูไข่ขนมอะไรแบบนี้นะครับของกินเพียบเลยนะครับเอาเป็นว่าใครอยากมาทัวร์นะครับมาได้เลยนะครับพิมพ์ว่าสนามกีฬาเวสเบียตามนี้เลยนะครับพิมพ์ตามแล้วก็มาเที่ยวได้เลยสำหรับใครที่เป็นคอฟุตบอลนะครับก็จะเจอสนามบอลอันยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับเอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับการท่องเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Map นะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปเที่ยวได้ฟรีๆเหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเที่ยวแล้วเจออะไรที่แปลกๆหรือว่าน่าสนใจเนี่ยก็สามารถ ก๊อปพิกัดนะครับมาให้ผมได้นะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นก็สามารถก๊อปทั้งลิงก์มาได้เลยนะครับแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าเกิดของใครน่าสนใจนะครับก็จะได้นำมาลงนะครับแล้วก็จะได้พาคนอื่นไปเที่ยวในสัปดาห์หน้าๆต่อไปเลยนะครับถ้าใครชอบนะครับยังไงช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยและที่สำคัญใครไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นทุกๆคลิปในช่องของเราเลยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมบ๊ายบาย
ว่าเธอก็คิดเหมือนกัน กับฉัน เพราะโลกใบนี้มันแสนอ้างว้างเกินกว่าจะอยู่ลำพังอยากให้โลกได้มารู้จัก กันสักครั้ง และเธอจะไม่มีวันได้พบ